สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวซีรีส์เรื่อง Crazy Love มี 16 ตอน ตอนละประมาณ 60 นาที รับชมได้ทาง Disney Plus ซีรีส์เรื่องนี้ดวงไม่ค่อยดีตอนที่เข้าฉาย เพราะดันเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ที่ฉายในช่วงเวลาทับกับซีรีส์เต็งหามอย่าง Business Proposal แถมยังมีกระแสของ 25 21 เข้ามาสมทบ รุนแรงเสียจนเรื่องนี้เรตติ้งต่ำเตี้ยเรี่ยดินในช่วงแรก บอกตามตรงว่าตอนดูไปสัก2ตอนแรกก็คิดเหมือนกันว่าจะเทดีไหม แต่พอดูๆไป เฮ้ย มันบ้าดีสมชื่อเรื่อง ก็เลยดูต่อมาเรื่อยๆ พอ2เรื่องนั้นจบไป เรื่องนี้ก็กลายเป็นรอมคอมที่ผมติดตามดูอย่างต่อเนื่องเลยครับ ใช่ครับ มันมีดีอยู่เยอะเลยทีเดียว Crazy Love เนื้อเรื่องมันสมชื่อจริงๆครับ เป็นแนวรักที่โกรธเกลียดแทบจะฆ่ากันตาย ระหว่างพระเอกผู้เป็นติวเตอร์อัจฉริยะ เจ้าของสถาบันติวเตอร์ชื่อดังที่มีนิสัยร้ายกาจกับนางเอกที่เป็นเลขา และพยายามจะต่อสู้เพื่อความฝันที่จะได้เป็นติวเตอร์กับเขาบ้าง จนกระทั่งนางเอกพบว่าตัวเองเป็นโรคร้าย อยู่ได้อีกไม่ถึงปี ซึ่งเกิดจากความเครียดที่ทำงานกับพระเอก ความแค้นจึงบังเกิดขึ้น อย่าคิดว่าเรื่องจะเศร้านะครับ แม้พล็อตจะโหดร้ายแบบนี้ เพราะเรื่องนี้มันตลกมาก มีฉากฮาแตกเยอะเลย แถมมีบ้าสมชื่อเรื่องจริงๆ เรื่องนี้คนเขียนบทไม่ธรรมดาเลยครับ เดาทางยากมาก กว่าจะเฉลยอะไรต่างๆนานาก็ปาไปเกือบท้ายเรื่อง อ้อ เรื่องนี้มีความผสมสืบสวนสอบสวนด้วยนะครับ สิ่งที่ผมว่าเหลือเชื่อที่สุดคือ จากต้นเรื่องที่พระเอกกับนางเอกแทบจะฆ่ากันตายเกลียดกันเข้าไส้ คุณจะถูกเรื่องราวค่อยๆบิวอารมณ์มาอย่างช้าๆให้เห็นว่าเขากลับมารักกันได้อย่างไร เรื่องนี้มีฉากน่ารักน่ารักเยอะมากเลยครับ บอกเลยว่าบิวคนดูเก่งจริงๆ พระเอกคิมแจวุก เรื่องนี้พี่เขาเล่นได้แสบได้ใจมากๆครับ ช่วงแรกคุณจะเกลียดเขาเลยล่ะครับ แต่เวลาตลกก็ได้ใจมากๆ นางเอกคริสตัลชอง เธอเป็นคนที่หน้านิ่งๆ ดูดุ แต่เวลายิ้มแล้วน่ารัก เรื่องนี้เธอก็เล่นได้ดีตามมาตรฐานของเธอครับ love line ของเรื่องนี้เป็นความรักที่บ้าบอสมชื่อเรื่องจริงๆครับ แต่เชื่อผมเถอะว่าคุณจะประทับใจกับความรักของทั้งคู่แน่ๆ เพลงประกอบเพลง Dive Into You สุดยอดมากครับ เพราะโดนใจ เรื่องนี้ถึงแม้จะเป็นม้านอกสายตา แต่บอกเลยว่าพอได้ดูแล้ว มีของดีเหมือนกัน แถมแนวก็แตกต่างไม่เหมือนใคร ใครชอบแนวขยุ้มหัวตบตี เรื่องนี้ก็ใช่เลยครับ
หากคุณชอบอ่านรีวิวซีรีส์เกาหลี สามารถเข้าไปอ่านได้ที่เพจ Mr. Coffee KDrama Review ใน Facebook มีมากกว่า 200 เรื่อง และมีอัปเดตเพิ่มเรื่อยๆครับ และหากคุณชอบฟังรีวิวซีรีส์เกาหลีเป็นคลิปเสียง ฝากกด like กด subscribe และกด share ช่องนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ